ฮัลโหลทุกคนกาบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะื้อน,นี้มาพบกับสองกินเที่ยวไปกับน้องจอยเด้อจ้าื้นนี้สิมาต้มปลาดุกใส่ปลาหนำปลาแดกพี่น้องแซ่บ,ซบผู้ใดเคยกินแน่พี่น้องปลาดุกนี่ก็เห็ดได้หลายเมนูเนาะบางที่เพิ่กนกะเอาไปอ่อมไปแกงไปป่นก็นได้เนาะแต่ืันนี้คิดอยากกันแบบว่า ต้มใส่น้ำปลาแดกขนาดพี่น้องหรือฟังท้ายผูนเดินวปะปลาดุกต้มน้ำปลาลาบาพี่น้องมันชิคือกันบ่เนาะเดี๋ยววันนี้มาเบิ่งสูตรนุ้ยว่ะเห็หดอะไรพี่น้องอากาศมันนี่ก็เป็นเย็นๆเครื่องเคียงพี่น้องเครื่องเคียงที่สิใส่ต้มกะมีหลายอย่างเนาะ าล้างบ้านก็ถือว่าโอเคได้พี่น้องยองบดได้หาแนวมาตรงใส่ขีเท่าพี่น้องยวมัชิดถือตู ในหิวนํำมาใส่น้ำพี่น้องเดี๋ยวสิข้างน้ำไปก่อนปลาดุกนี่กะไมได้าวตลาดนะพี่น้องหนาสิเป็นปลาดุกเหลี่ยงอนะไรเนาะอันกิโลหนึ่งกะแสนเศร้าพันกี่พี่น้องเนาะ แสซนซาวพันกิบอันนี้ครึ่งโลได้น,นี้พี่น้องสี่โตเมืนเน่อนี้ตุ่มกับซีไซพักอันนี้น้ำพี่น้องพักนางตัวม้อมขาดบ่ได้ก,ก็คือหัวขาดพี่น้อง ขาพอดีอ่อนอยู่พี่นอ้องเวล้่ต้มันประดุกนี่กะต้องใส่เครื่องซีไละละเนี่พี่น้องมันจึงมันจึงดับ้าวเนาะมันจึงเบข้าวโอ้ยเขสีไข่กะงามงามซื้อเพิ่นม้ต,ตลาด กันไฟเข่าตาแหละหนับตาอยกางน้อยเลยพี่น้องรอให้น้ำเดือดก่อนพี่น้อง ไหม่ใหม่ที่อันเอามาอ่อยนะพี่น้องมันก็นเลยมันก็นเลยยังมีควันในหนึ่งประดุกนี่ก็คือต่อมน้ำปลาเนี่ยเขาจะบบหันยังเด้อพี่น้องเขาจะต้มเป็นตแบบนี้เลยคือเพิ่นต้มคล้ายน,นนะ,นะเนาะมาแล้วก่อนอื่นพี่น้องเสียบมะพริกจีก่อน สูตรนี้ก็เทือแรกคือกันพี่น้องมาเบิ้งว่าชิแสบเบบ่เนาะเดี๋ยวถาเบิ้งจนจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าแสบกะถือว่าเป็นเหตุตามแด่เนาะ จีเลยพี่น้องแล้วก็สีจีอันหัวหอมบัวไปนำพี่น้องอันนี้ก็เอามาแต่บ้านเนาะพี่น้องบริสุทธิ์ผักหอมบัวาะวเมเราก็ร่างอันสีอันเอาไปปลูกเนาะจริงจริงนก็นหายมาปลูกอะไรพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ ยังสอบมองปลูกก็ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจงถามเบิ้งว่าห้าสิได้มองได้ปลูกเอาไปจี่คือกันเด้อพี่น้องจี่หรือเผาน้ออันนี้เนาะ <c oughs> ชงใส่เป็นเผาเลยพี่น้องน้ำบัวนี่จี่ก่อนพี่น้อง นจีประคอมเลยหอมบวดเลยหอมขักอินลีเนาะเพราะวะ่าหอมบวดนี่เอาไปจีน่นี่ไปต้มแจ่วก็แสบ เริ่มเดือดใส่เกลือลงไปน้อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็ใส่หมวสิไข่กับอันขาพี่น้องขาอ่อนขาอ่อนขาเก่กระได้ พี่น้องจีจนแบบนี้เลยหอมมักผีกที่หาจีแล้วนี่กะสิเอามาผู้ได้อันหรือว่าผู้ได้อยากได้แบบเผ็ดดเพ,ดเพดนี่ยก็เอาไปตำพี่น้องตำอลยรซีใสกับอันตอนเ้าต่มปลาไปเลยแต่ว่าหา้าซีซอยเป็นตอนเนาะหอมได้พี่น้องสูตรนี้นะแบบ คุณไดที่มักแบบหมักจีมกักตือว่าบางคนเหิือนกับเอาอันขาเอาเอียงไปจีเนาะมันจึงหอมพี่น้องะเอาจีหมักผิดก,กับอันผักบัวจักหน่อยจึงเอาลงเลยพี่น้อง แล้วเขาต้มปลาไปจากหน่อยแล้วจึงเอาลงเนาะหอมดำเบิดพี่น่องหมดไปยังนะคะจีทั้งเปลือกหลอกเปลือกออก เย็นพี่น้องลงมาลงมาเลีวจะมีความเย็น หืมหพี่น้องอากาศงามแ่งก็สิประมาณนี้เนะาะเจะหน่อยกัส็สวงการแต่พี่น้องสรงการแล้วกับไก่ขาวหนาฝนเนาะเพราะว่าเนะ่านเกียมจะลงเห็ดหน้าเนาะนี่พี่น้อง เอากะสีสรอยคืออันมักพรีกเลยหรือผู้ใได้มักตำกับตำพี่น้องเวลาแบบห้าสดหน่ำสดหน่ำปลาดุกเนาะมันก็จะมีความอมๆอมเวลาห้าสดกิน เดือดแล้วพี่นอ้องต่มเบิดกับคือสีไลาโปรดพี่นอ้องต่มจักอันสามตอุ้ยลืมอันใสข่ขีพี่น้องใส่ขีก่อน ตัวมีไข่พี่น้องตัวเนยหน่อยก็มีไข่เรือว่าตัวหน่อยเป็นตัวแม่พี่น้องตัวใหญ่เป็นตัวผัวตัวหน่อยก็โม่พันมีไข่ ใส่เกลือน้ำพี่น้องมันจะเบาว ดีหมอเดือดพี่น้องเอาลองเลย ถาหมอฝุดต,ตักขีดตะปกออกก่อนนะรู้สึกว่าสิเริ่มหิวข่าวแล้วพี่น้องนางเอกของเราก็คือ ปลารประมาณสามบวงพี่น้องเพราะว่าปลาแดดอันนี้มันหอมแซ่บเสียดายแต่ไข่ตัวเดียวพี่น้องถ้าไข่บัสามตัวแนะห่งสิแซบเนาะต้ม พงนัวกระใสเลยพี่น้องอันนี้แห้งขาดก็ได้ถ้าขาดคือแบบเห็ดกับเขาบ่าแสบเลย ใส่อันนี้ค่ะลงไปเลยพี่น้องใส่พวกหอมพวกอันมาผิกเข้าลงไป ใบ,บน,นี่ค่ลงไปเลยพี่น้องเพิ่มความหอมเริ่มหิวข่าวเลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้บายอันบายสองโมงแล้ว จรอให้เพื่อนสดอีกจักหน่อยพี่น้องเอาจึงจะใส่พักอันนี้ลงไปพักอีตูเอิ่นแบบสุภาพกับพักนางตูพี่น้องเด็ดเอามันจึงกินง่ายๆมันสี้ข่ายเป็นแกงปลาดุกเลยพี่น้องแต่ว่ากะข่ายข่ายกจนเป็นแกงปลาดุกพี่น้องใส่นนี้เนาะ แตนัวใส่แล้วมันหอมแต่ว่าเฮาบริตตัดเป็นตอนเนาะบางคบากกนบหมักอันไายตูกับบใใส่ก็ได้พี่น้องต้มแบบนั้นก็คือกินได้เลยเนาะฝั่งไทยเป็นเอินใบยังน,น,นะพี่น้องอันนี้นะใบแมงลักบ่ ถ้าบอกพิ่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจำเพิ่นมาเนาะ สามตัวจุกๆเลยจ้าบุคคลหลายเด้อพี่น้องอันนี้ให้เครื่องเคียงมาลงลงุมปลาพี่น้องปลานะ่ะสุกแล้วเดี๋ยวซิมมึงก่อน๋จะซ,ซิมมึงก่อนอืมหอมประเดด พี่น้องเบิง้งรสชาติ์ก็ถือว่าแสบแล้วแต่ว่าเติมประแดกอีกจกน้อยหนึ่งพี่น้องน้อยเดียวใส่ลงไปเลยเพิ่มความหอม ไดเสียตักเส่จานนะพี่น้องเบิงป้าความเปื่อยพี่น้องผู้ได้มากแบบเพชรกะสสามารถแบบอันใส่พริกป่นตืมลงไปได้พี่น้อง น้ำซุปนี่จะเป็นหวานๆพี่น้องเพราะว่าเขาต้มหัวผักบัวใส่นี่พี่น้องเบิ้งเป็นตาแสบแห้งน,น้ำสุปนี่เขาจะใส่ต่างหากเนาะจะใส่ถั่วต่างหากพี่น้อง ม,มาเด็ดซีมมาชิมมหมพี่น้องเบิง้งเดยวพี่น้องตัวที่่ามันไข่นะเดยวสเิเอาไข่เอาให้เบิง้งนี่พี่น้องสดใสกับน้ำชิมลองเบิง้ง ไข่ปลาดุกพี่น้องแซ่บเจียวยู่ทางหลังนิ <c oughs> ้วขาวมือจนสั่นพี่น้องบอกเลยว่าสูตรนี่ผ้ดได้อยากไปเห็ดตามกับเห็ดด้แซ่บพี่น้อง ขอาพยภพยที่แบบบก,กินปลาดุกเนาะพี่น้องแต่ว่านูน,นี่ก็คือกินทุกอย่างแอบพี่น้องมามากินขาวน้ำกัน มันเอ้กับชีอมแบบหอมสมุนไพรอีอย่างหลายอย่างแล้วพอใส่ลงไปหลายอย่างแล้วก็ชีม,มีหอมผักอีกตูน้ำจะคือแกงเลยพี่น้องแต่ว่า่าแกงเขาจะตุ่มเป็นโตแบบนี้เนาะเอาเดี๋ยหรับคลิปนี้กับชิคอฝากคลิปไปชมน่ก่อนเนาะผู้ใดมาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ comment, และก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนอีพีต่อไปเนาะทุกคนเอาสาหรับคลิปนี้กับสบายดีและสวัสดีจ้า